วันนี้ก็พามาเดินดูช่วงพระอาทิตย์ตกนะครับพระอาทิตย์คงตกไปแล้วล่ะ ตอนนี้ระดับน้ำประมาณต่ำกว่าสามเมตรแล้วก็จะต่ำลงสูงต่ำสุดตอนรอบวันประมาณช่วง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นาฬิกานะช่วงนั้นน่าจะประมาณสัก เอ่อห้าสิบเซน ใครที่มาช่วงประมาณนั้นก็ มาหาเดินหาหอยหาปูหาปลาริมท้องทะเลได้เลย เก็บขากางเกงก่อนไม่อยากให้เปียก ขี้เกียจไป ซัก นะเดินไปต่อไปดู ตรง ทุ่นลอยน้ำ เออดี คุยกันเองแล้วไม่ต้อง <laughs> ยุงเยอะมาก ทะเลน้ำนิ่งเลยนะบางแสนใช่แล้ว มียุงด้วยเหรอครับมันยุงหรืออะไรมันไม่น่าใช่นะดูดิเห็นไหม มันคือยุงหรืออะไรอ่ะ โอ้ยมันเยอะมากเลยอ่ะ มันมาตามเราเลยนะเนี่ยเฮ้ยดูสิมันมาตามแสงมันตามตามโทรศัพท์อ่ะ เฮ้ย เห็นไหม อืมดูดิ เนี่ย โอ้โห โอ้โหมันยังตามเรามาอยู่ กับห้องอาบน้ำมันสระผมเนี่ย <laughs> ยุงเยอะมากค่ะมันตามผมเรามาเนี่ยเลย ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ไปละวันนี้ก็มาแบบแป๊บเดียวนะครับผมเมื่อเช้านี้ไม่ได้มาเพราะว่าตื่นมา ก็รู้สึก ปวดหัวปวดหัวเลยไม่ได้ออกมาแล้วก็เก็บห้อง เก็บห้องครึ่งวันจัดห้องใหม่ ผมจะจัดห้องไปเรื่อยๆนะจนกว่ามันจะลงตัวมันก็ไม่ลงตัวหรอกแต่ปรับให้มันลงตัวไปเรื่อยๆนะครับผมก็ได้เพิ่งออกมาตอนช่วงเย็นนี่เองยังไม่ได้ถ่ายรูปลงเพจเลย ช่วงนี้ก็น้ำทะเลก็สงบนิ่งและก็ยังใสๆอยู่นะครับสำหรับใครที่มาพรุ่งนี้เป็นวันอังคารนะครับผมวันอังคารก็เป็นวันหยุดประกอบกิจการการค้าริมชายหาดนะครับผมหาดก็จะโล่งๆไปหมดมานั่งเล่นอะไรได้แล้วก็หาอะไรมากินเองนะหาเสื่อหาอะไรมาปูแต่ว่าใครที่ไปอยู่ช่วงต้นๆหาดนี่ก็มันจะมีร้านค้าที่อยู่ตรงข้ามหาดนะเขาหยุดประกอบกิจการแค่ริมหาดนะไม่ตั้งอะไรริมหาดเฉยๆแต่ว่าตรง ตรงข้ามหาดอ่ะก็ใครมีลงมีร้านเขาก็ยังเปิดกันอยู่ สำหรับวันนี้ก็ จากจรกันไปก่อนตอน สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับผม ไปแล้ว